งานเข้าเวทีประกวดนางงามชื่อดังหลังสปอนเซอร์รายใหญ่แถลงข่าวถอนตัวอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตัวแทนผู้สนับสนุนนำทีมโดยคุณก้อง คณพจน์วัชรสาธิต คุณแม็กกี้ อัจฉาพุทธิชาติ mmcmixmecutetyhair และคุณมาตินประธานบริษัทเวอร์จี้กรุ๊ปจำกัด รวมกันตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศยุติบทบาทรวมถึงให้การสนับสนุนเวทีประกวดนางงามชื่อดังของภาคอีสานทั้งหมด หลังผู้อำนวยการกองประกวดได้พยายามเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง รวมทั้งถูกนำชื่อไปแอบอ้าง เพื่อหาผลประโยชน์ในการจัดงานประกวดจนได้รับความเสียหายในวงกว้าง รวมมูลค่ากว่า เจ็ด หลักพร้อมโชว์หลักฐานและข้อมูลให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบ โดยหลังจากนี้ทั้งสามท่านจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้อำนวยการกองประกวดคู่กรณีอย่างถึงที่สุด และจะไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้น ยืนยันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
เอ่อวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เอ่อที่ต้องรบกวนพี่ๆนักข่าวในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าทางเราเองนะครับกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับการประกวดกองหนึ่งนะครับผมก็ได้รับทราบเรื่องบางเรื่องมาซึ่งมันค่อนข้างจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทางกลุ่มผู้สนับสนุนเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับผมทางเราเลยต้องขอเชิญพี่ๆนักข่าวเนี่ยมาทำข่าวนะครับผมเพื่อแจ้งให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้ทราบว่าทางเราเนี่ยครับผมก็ต้องขอยุติการสนับสนุนนะครับผมทีมจัดนะครับกองประกวดดังกล่าวเนี่ยลงแต่เพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับผมที่มาที่ไปนะครับผมเนื่องจากนะครับมัน ทางเราเองอะครับผมเราได้มีการเวลาทำงานของพวกเราเนี่ยครับเราจะทำงานกันแบบมืออาชีพนะครับเราจะมีการพูดคุยมีการวางแผนลำดับการทำงานเอาไว้แล้วและเราก็ต้องทำให้ได้เป็นไปตามนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าในการทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับทางเขาเองเนี่ยไม่มีการวางแผนอย่างเป็นลำดับขั้นตอนและไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับในการทำงานซึ่งมันส่งผลกระทบมากๆเลยกับตัวพวกเราเองนะครับเช่นอ่ะไปคุยอย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมรวมไปจนถึงนะครับสร้างข้อตกลงบางอย่างเอาไว้นะครับแล้วก็มาคุยกันภายในลับหลังอีกว่าเออเนี่ยจะบิดพลิ้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันก็จะไปส่งกับผลกระทบต่อตัว องค์กรภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับผมทำให้ทางตอนนี้เนี่ยพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็มีความไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันแน่นอนแหละเนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่ตรงตามที่ตกลงกันเอาไว้นะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยตอนนี้เองนะครับผมก็ จะเรียกได้ว่าไงอะ จุดเนี้ยนะครับมันเสื่อมเสียใช้คำว่าเสื่อมเสียละกันนะครับผมทั้งในส่วนของกลุ่มผู้สนับสนุนเองแล้วก็ในส่วนของตัวภาคเอกชนที่เราได้ติดต่องานเอาไว้เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงภาครัฐด้วยนะครับในเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยเรามีการวางแผนเอาไว้แล้วว่าเราจะดำเนินไปทำกิจกรรมที่อย่างนั้นอย่างนี้กันนะครับที่นั่นที่นู่นที่นี่แน่นอนแหละมันจะต้องมีในส่วนของผู้สนับสนุนในบริเวณพื้นที่นั้นๆด้วยครับผมเข้ามาร่วมจอยกับเราเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แกนหลักนะครับของการจัดประกวดในพื้นที่นั้นๆของเราเนี่ยนะครับเรามีความคิดที่จะสนับสนุนนะครับผมผู้ประกอบการในพื้นที่นั้นๆเนี่ยโชว์ของดีในพื้นที่นั้นๆออกมา เพื่อทำให้เขาเนี่ยเกิด traffic นะครับผมเกิดความ ดีขึ้นอ่ะตอนนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างแย่อย่างที่เรารู้ๆกันดีอยู่นะครับผมตอนนี้มันก็เลยเป็นแกนหลักของพวกเราว่าเราอยากจะช่วยนะครับผมบุคคลเอ่อ เอส เอ็ม อี ต่างๆผู้ประกอบการต่างๆในพื้นที่เนี่ยเขาได้ดีขึ้นนะครับทีนี้เราเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำกันอย่างนี้ที่นี่นะครับผมเราได้มีการตกลงกันเอาไว้แล้วแต่จริงๆเนี่ย plan น่ะมันถูกบิด นะครับผมถูกบิดในที่นี้เนี่ยตรงนี้เราไม่สามารถพูดได้ว่ามันถูกบิดไปยังไงแต่เอาเป็นว่า ตอนนี้คือพอทางผู้สนับสนุนในพื้นที่ที่นู่นเนี่ยครับผมเขาได้ทราบเรื่องมาเนี่ยเขาก็ เกิดคำถามขึ้นมาแล้วว่าทำไมถึงทำกันแบบนี้
อืม
นะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเราเสียหายประมาณไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่สามารถระบุเป็นตัวเลขได้ครับผมเพราะว่า ในส่วนของตรงนี้เองนะครับผมตัวเลขต่างๆเนี่ยตอนนี้ถามว่าเรามีตัวเลขเราไหมแต่เราไม่สามารถพูดได้นะครับว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่ประมาณการได้อย่างน้อยที่สุดคือเจ็ดหลักครับที่เราเสียหายไปแล้วเพราะว่าในระหว่างการที่ การดำเนินงานทั้งหมดนะครับผมแน่นอนแหละมันต้องเดินด้วยเงินนะครับผมแล้วทางคุณมาตินและคุณแม็กกี้เองเนี่ยก็ได้มีการชำระไปแล้วบ้างบางส่วน นะครับผมในส่วนของการเดินทางไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ในพื้นที่นั้นๆนะครับผมการเข้าไปคุยงานกับผู้สนับสนุนต่างๆในพื้นที่ตรงนี้มันมีการชำระจ่ายไปแล้วบ้างบางส่วนด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เข้าเนื้อกันโดยตรงเลยแหละนะครับผมยังไม่รวมถึงกับว่าที่เราต้องพูดตรงๆเนาะเราใช้ connection ของเรานะครับผมใช้ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยในการที่เข้าไปลงพื้นที่ไปคุยกับพื้นที่อีกอันนี้เสียหายเยอะมากนะครับผมก็มีการพูดคุยกับ ผู้เกี่ยวข้องนะครับไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับผมแต่ว่าหลักๆเนี่ยวันนี้เราต้องการมาใช้พื้นที่สื่อตรงนี้นะครับผมเพื่อประกาศกันอย่างเป็นทางการอย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วเราเราจำเป็นต้องถอนออกยุติการสนับสนุน
พอ พอจะบอกได้ไหมคะหลังจากที่เราได้มีการติดต่อทางกองประกวดไปแล้วเขามี feedback กลับมาอะไรยังไงบ้าง
feedback ของทางกองประกวดเองนะครับผมเอ่อตอนนี้ทางผู้ใหญ่เองก็รับทราบเรื่องนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังเก็บรวบรวมหลักฐานกันอยู่นะครับผมซึ่งทางเราเองอะครับผมก็ได้มีหลักฐานเอาไว้ละนะครับผมทั้งในส่วนของหลักฐานที่เป็นเอกสารต่างๆรวมไปจนถึง ช่องทางการสนทนาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมที่เราเนี่ยได้เก็บรวบรวมเอาไว้แล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากพอสมควรก็คือประมาณเกือบร้อยหน้า นะครับผมในที่นี้เนี่ยไม่รวมกับพวก ที่เราไปรับทราบเรื่องมาอย่างทางวาจาที่เราไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ในพื้นที่นั้นๆมาแล้วเนี่ยนะครับผมที่เราไปรับทราบเรื่องมาแล้วเนี่ยก็อีกจำนวนหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวครับผมในส่วนของขั้นตอนทางการกฎหมายเนี่ยเราก็มีการปรึกษากับทางทีมกฎหมายของเราเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเอ่อ พูดคุยเรียกร้องฟ้องร้องอะไรอย่างไรบ้างนะครับผมเพราะอย่างที่บอกไปเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับผมการที่คุณได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของการทำงานนะครับคุณเองคุณต้องเคารพและคุณต้องให้เกียรตินะครับผมในส่วนของเพื่อนร่วมงานผู้ร่วมงานผู้สนับสนุนทุกคนคุณวางแผนการทำงานไว้อย่างไรคุณต้องทำให้ได้อย่างที่คุณพูดนะครับผมแต่เนี่ยมันไม่ใช่ละนะครับมันเป็นการว่าคุณเนี่ยเอาผู้สนับสนุนเอาหน้าผู้สนับสนุนไปออกพื้นที่เพื่อให้คุณเนี่ยได้ใบผ่านงานนะครับให้ผ่านเข้าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็อ่ะหักลำพลิกแผนเปลี่ยนแผนซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่พูดตรงๆว่ายอมรับไม่ได้นะครับผมถามว่าอยากนัดคุยไหมเหรอเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับทางฝั่งเขาเองเนี่ยนะฮะทางตอนนี้เราไม่อยากคุยแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเสียทั้งหน้าและเสียทั้งความรู้สึกนะครับในเรื่องของแง่เสียของหน้าไม่เป็นไรครับตรงนี้เราเข้าใจว่าบางทีมันอาจจะเกิดจากการ misunderstanding นะครับผิดพลาดจากการที่เราไม่เข้าใจกันหรือผิดพลาดในการติดต่อประสานงานแต่ไอ้ผิดพลาดทางความรู้สึกเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่เยอะไปมากกว่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เราพูดไม่ได้แต่เอาเป็นว่าบางอย่างนะครับไอ้สิ่งที่เขาไม่อยากให้เราได้รับรู้นะครับตอนนี้พวกเราก็ได้รับรู้กันหมดแล้วนะครับ
มันเกิดขึ้นนานหรือยังอะครับ
พี่วรามีอะไรจะพูดไหมคะ
มันเกิดขึ้นนานหรือยังอะ
อะไรนะครับ
ระยะเวลาหนึ่ง
ระยะเวลาหนึ่งครับผม
จริง
บวกลบ บวกลบนิดหน่อย
จริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นอกจากอ่าทางทางแบรนด์ที่จะเกิดความเสียหาย มันก็จะส่งผลกระทบในวงกว้างกับ
ถูกต้องครับ
ทางผู้ใหญ่อะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถามความเป็นมืออาชีพอะเรามีมืออาชีพพอ สาเหตุทำไมเราถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าหลังจากที่เราได้รับสาร เราเห็นข้อมูลทุกอย่าง เรายังคงเดินงานต่อตามปกติ เพื่อให้ connection ของทางผู้ใหญ่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แต่พอวันนี้ด้วยความที่เหตุการณ์มันเริ่มบานปลายขึ้น ตัวเราเองเนี่ยเราเลยมองว่า เราไม่ควรให้งานมาเดินต่อ ให้เราเสียไปมากกว่านี้ ให้ทาง connection เพราะทุกๆคนนะครับ โตมาจากการที่ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ทั้งหมด เราจะไม่ทำให้โอกาสตรงนี้มันสูญสูญสิ้นไป เพราะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ อย่างแน่นอน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการใช้ในเรื่องของแบรนด์ ใช้โลโก้เราในการไปโฆษณาแล้วด้วย
ใช่ครับผม ใช้ตัวเรานี่แหละครับผม
ค่ะ
ครับผม ผู้ใหญ่เขาเอ่อให้ความสนับสนุน เพราะตัวเรา
ค่ะ
เป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าวันนี้จะมีการ phone in กับผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผม ทั้งมีมีผู้ใหญ่อยากจะขอสนทนาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวจะได้จะได้ช่วยโฟนอินให้อีกทีหนึ่ง
phone in เลยก็ได้ไหมคะ
ค่ะคนติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
คือคือโดยมิติของหนองบัวลำภูนะครับ เวลาเราจะจัดงานอะไรสักอย่าง มันมันก็จะมีการร่วมไม้ร่วมมือกันในทุกภาคส่วนนะครับฝากฝากแจ้ง สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็พี่น้องในจังหวัด ในนามผมเลขาธิการหอการค้าจังหวัดนะครับ สริตินันทศิริครับ ขอขอยืนยันว่าเราก็ไม่ได้ติดขัด ว่าไม่อยากให้ประกวดอะไรแต่ว่าเวลาหนึ่งเงื่อนไขของเวลาเนี่ยมันกระชั้นชิดไปครับมิติที่ผมได้แจ้งไปทางตามหนังสือแล้วนะครับ แล้วก็ท่านก็จะรู้ว่าตอนเนี้ยมันเพิ่ง ผ่านวิกฤต ภัยพิบัติทางโรคระบาดนะครับหนองบัวลำพูเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะครับ จะจัดงานอะไรเนี่ยมันมันก็อยากให้เป็นมิติที่ร่วมไม้ร่วมมือนะครับ เราก็อยากชูประเด็นของจังหวัดนะครับ ชูประเด็นของการท่องเที่ยว ซึ่งเราเป็นเมือง อที่ถือว่าจนที่สุดนะครับ แต่จริงๆเราไม่ได้จนเลยนะครับ ถ้าจะจัดงานอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องมามามีการร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งทั้งทั้งรูปแบบทั้งทั้งทั้งจังหวัดนะครับ ทีเนี้ยมันอยู่ในห้วงห้วงเวลาที่ ที่กระชั้นชิดไปแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันมันก็ยังยังถดถอยอยู่นะ ยังไม่ได้ว่าฟื้นตัว ถามว่าเราช่วยได้ไหมเราช่วยได้ แต่ว่าการจัดประกวดหรือการการจะจัดงานอะไรสักอย่างที่เป็นงานระดับ จังหวัด เราก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ เหมาะสม แต่อย่างที่ผมชี้แจงไปในหนังสือแล้วนะครับว่าภาคเอกชนเราเนี่ยมีความเป็นกังวล
พี่ก้องอยากถามอะไรต่อไหมคือคุยเสริมอะไรชัดเจนถาม
และ
ให้พี่เติม
หลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับ ที่มีการจัด
ถามพี่เติมเลย
งานอะไรสักอย่างเนี่ย
เช่นอะไรความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ครับภาคเอกชนมีความเป็นกังวลนะครับ มีความเป็นห่วงนะครับ แต่ เราก็อยากมีมิติที่ช่วยกันนะครับผลักดันไปในมุมมองที่เป็นรูปแบบเดียวกัน เราอาจจะ มีการร่วมไม้ร่วมมือและมีระยะเวลาที่เป็นเป็นห่วงเวลาที่มันมันอยู่ในช่วงที่เป็นฤดูการท่องเที่ยว นะครับของของจังหวัดเลย เพราะว่าเราอยากขับเคลื่อน ตอนนี้เราก็จะมีสกายวอล์กนะครับ มีอุทยานจีมีน้ำตกเต้าโต้นะครับ คือเรามีหลายอย่างที่อยากชู แต่ว่า ถ้ามามากระชั้นชิดอย่างเงี้ย มันทำให้เราเตรียมตัวลำบากครับ นี่นี่คือข้อกังวลของภาคเอกชนนะครับ ประมาณนี้ครับผมครับนำเรียนแจ้งสื่อมวลชนพี่น้องทั่วประเทศแล้วก็พี่น้องในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แต่อย่างไรแล้วนะครับ เราก็จะ เราก็จะไม่ได้ทอดทิ้งในการที่ ส่วนงานการประกวดไม่ว่าจะเป็นประกวดอะไรนะครับ หรือจัดงานระดับเวทีไหนๆนะครับภาคเอกชนจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมที่จะเดินร่วมนะครับ
โอเค ได้ครับผม
เราไม่ได้
เอ่อเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยส่วนอื่น
ไปไหนนะครับ
ส่วนอื่น
ก็อยากฝากนะครับหนองบัวลำพูนะครับ พร้อมที่จะจัดงานใหญ่ๆนะครับ ต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
หลังจากนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะคืออันดับแรกเลยนะครับขอเรียงลำดับขั้นตอนก่อนก็คือเราต้องรวบรวมนะครับเอกสารหลักฐานทั้งหมดนะครับผมทั้งในส่วนของเอกสารการขอถอนนะครับยุติการให้การสนับสนุนของหน่วยงานทางภาครัฐแล้วก็เอกชนขนาดใหญ่ของพื้นที่นั้นๆนะครับผมรวมไปจนถึงนะครับ
ได้ครับ
ข้อความบางข้อความแล้วกันนะครับผมรวบรวมมาเป็นเอกสารเนี่ยเพื่อเป็นหลักฐานส่งให้ทางกองประกวดนะครับดูว่าทางเราเองเนี่ยนะครับผมตอนนี้ต้องขอพูดเลยว่าพวกเราเป็นผู้ถูกกระทำนะครับคำว่าผู้ถูกกระทำในที่นี้ครับผมเราถูกกระทำถ้าเราไม่ออกมาพูดในวันนี้เราไม่มีพี่ๆสื่อนะครับผมให้ความเมตตาพวกเรามานั่งฟังเราพูดนะครับผมความเป็นธรรมความไม่เป็นธรรมเหล่านี้นะครับผมมันก็จะเกาะกินกับพวกเราไปอีกนานเพราะว่าอย่างที่ทราบอย่างที่ผมบอกได้ได้บอกไปนะครับว่าเราเองเราใช้หน้าเรานะครับในการออกไปพบปะในออกไปพูดคุยนะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่าไอสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับมัน มันไม่เป็นไปตามที่เราได้ไปพูดคุยเอาไว้ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือแน่นอนแหละเราเสียหายนะครับแล้วที่ยิ่งไปมากกว่านั้นเนี่ยครับผมไอสิ่งที่เรา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เรื่องของการเสียความรู้สึกนะครับผมเอ่อ หนึ่งใน ทีมนี้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งคนหนึ่งที่เอ่อได้รับโอกาสนะครับผมจากผู้สนับสนุนหนึ่งในสองท่านนี้นะครับผมในการที่จะได้เข้ามามีพื้นที่ได้เข้ามามีบทบาทได้เข้ามาทำงานนะครับผมซึ่งมัน มันย้อนแย้งกันไปหมดเลยกับสิ่งที่เขาพูดกับเราแล้วสิ่งที่เขาทำกับเราแล้วสิ่งที่เขาไปดำเนินงานต่อกับคนอื่นนะครับผมซึ่งเนี่ยแหละนะครับผมก็เลยต้องออกมาพูดกันในวันนี้ว่า เราตอนนี้เราจะมาขอความเป็นธรรมของเราคืนแล้วก็มาแจ้งให้กับทุกท่านทราบว่าเนี่ยครับอะไรมันเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้ท่านเลขานะครับพื้นที่จังหวัดนั้นเนี่ยได้บอกเราเราพกพี่ๆไปนะครับว่าหนึ่งเลยในเรื่องของมิติของห้วงเวลานะครับผมเรามีการตกลงไว้ในไทม์ไลน์ประมาณหนึ่งซึ่งนะครับผมจนถึงณบัดเนี้ยครับ มันยังไม่มีการที่จะต้องเขาเรียกว่าไงอะ ลงไปประสานงานต่อมีแต่โยนงานไปให้คนที่ดูแลในพื้นที่จังหวัดนั้นเนี่ยเป็นผู้ดูแลอย่างเดียวแต่ไม่มีการที่แบบว่าอ่ะมี budget ลงไปอะไรลงไปมีงบประมาณลงไปจัดสรรลงไปอันนี้ก็คือเราไม่รู้เหตุผลของเขานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ที่แน่นอนที่สุดไทม์ไลน์อ่ะทุกอย่างมันประกาศไปละมันระบุไปแล้วนะครับผมพอมันระบุไปแล้วปุ๊บเนี่ยตอนนี้งานยังไม่เดินเลยเนี่ยจะครึ่งจะครึ่งเดือนจะครึ่งเดือนสิงหาคมละนะครับผม ยังไม่นับรวมไปกับเอ่อ organizer ศิลปินที่จะต้องมานะครับผมตามที่เรา plan ที่เราได้วางเอาไว้เนี่ย นะครับผมตอนตอนนี้งานไม่เดินเลย
ใช่ครับ
เราติดต่อทวงถามก็ ไม่มีการ คืบหน้าอะไรทั้งสิ้น
จนจนถึงตอนนี้เนี่ยการที่เรามีการเข้าไปลงพื้นที่แล้วตกลงกับทางพื้นที่ไว้ใช่ไหมครับไม่ว่าเหมือนที่คุณเขาบอกว่าทางด้านศิลปินเอยหรือว่าสถานที่ต่างๆเลยเนี่ยมันไม่เป็นไปตาม planning นะครับมันจึงทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์จนถึงภาพลักษณ์ศิลปินด้วยเพราะว่าไปตกลงกับเขาแต่ ถูก delete ออก อย่างเงี้ยครับมันก็เลยมันก็เลยเหมือนที่พี่เขาบอกก็เลยกระทบเป็นมุมกว้างและหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อมันมีบางเหตุผลครับทางกับทางจังหวัดนะครับเช่นเรื่องของการที่ทางบ้านทางพ่อเมืองทางแม่เมืองนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในพื้นที่ระบุไปแล้วว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยเขาอยากให้เป็นการจัดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่เขาจะนำเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยมาส่งมอบต่อให้กับเรานะครับแต่ มีคนของกองประกวดแห่งหนึ่ง นั่นแหละครับผมแชทไปบอกทางทีมงานเรา นะครับว่าจะเสนอค่าตอบแทนให้จำนวนเท่านี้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 ซึ่งมันขัดกับนโยบายของทางพ่อเมืองแม่เมืองแห่งนั้น นะครับเพราะเหตุนี้นะครับจึง ได้ถูกระงับ ทุกช่องทาง นะครับผมถูกต้องครับ
เหมือนเหมือนเขาใช้เราเป็นสะพานมากกว่าครับไปใช้เราเป็นสะพานในเรื่องของการเข้าไป
ใช่ครับ
เอ่อไปไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองอยากได้
ใช่ครับผม
เอางี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้พูดกันตรงๆเลยเนี่ยครับผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางนู้นเนี่ยเขามี performance มากพอหรือเปล่าในการเข้าไปแต่ทั้งทางทีมของเราเนี่ยครับผม เขาสามารถเข้าไปพูดคุยไปวางแผนงานทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยได้ตรงเนี้ยผมโดยส่วนตัวผมก็เลยคิดว่ามันเหมือนกับเป็นการใช้เราเนี่ยเพื่อเข้าไปหาสิ่งที่ตัวเองต้องการมากกว่ามากกว่าที่จะไปสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่นั้นๆตามที่พวกเราเนี่ยได้พูดคุยกันเอาไว้และอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วอะครับ ในส่วนของการทำงานเนี่ยมันต้องคุยกัน communicate กันเพื่อให้งานเนี่ยมันดำเนินไปได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเขาเองอะครับผมเขาคิดว่าไอการที่เขาทำเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยมีอำนาจมีสิทธิ์ขาดแต่เพียงผู้เดียวบางอย่างเขาตัดสินใจเขาก็คุยกันเฉพาะในกลุ่มของเขาแล้วพวกเราสองคนทั้งสองท่านนี้ล่ะครับ เขาที่เขาเป็นคนลงพื้นที่ไปอะไปหาผู้ใหญ่ไปติดต่อประสานงานหน่วยงานคืออันเนี้ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนธรรมดานะครับมันรวมไปจนถึงแบบพวกร้านค้านะครับผมโรงแรมนะครับผมอันนี้คือไม่สามารถบอกได้เนาะว่าที่ไหนนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าทางเขาเองอะครับพอได้รับทราบเรื่องบางเรื่องที่นะครับจะลงไปเก็บตัวในพื้นที่จังหวัด แต่จะมาประกวดอีกที่นึง อย่างเงี้ย ผมผมถามเลยว่าถ้าสมมติเป็นพี่ๆนักข่าวอะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆน่ะพี่ๆจะรู้สึกยังไง นึกออกไหม
แล้วที่สำแล้ว
อันเนี้ยแค่ในระดับของของผู้ประกอบการก่อนนะยังไม่ต้องรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองลงมาว่าอ้าว
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่เราให้คุณไปล่ะมันกลายเป็นว่าตรงเนี้ยคืออะไรแล้วผมถามตั้งคำถามย้อนกลับเลยว่าอันเนี้ยครับเสียหายพอหรือยัง อันนี้แค่ส่วนเดียวนะครับ
ซึ่ง ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งทางนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ประสานงานต่อไปใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น after covid ทุกคนดีใจและเตรียมแผนงานเตรียมก่อสร้างเตรียมทำโน่นทำนี่เพื่อจะ support เราทั้งหมด แต่พอวันนี้มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา มันแม็กว่าทุกๆคนน่าจะเข้าใจว่าความรู้สึกมันน่าจะมากกว่าจำนวนเงินที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วถามว่าแล้วณวันนี้เวลาเราคุยกันเนี่ยเรามีการคุยหรือเรามีการประสานงานหรือเรามีการบอกไหมว่าแต่ละอันเป็นอะไร มีครับเพราะทุกๆครั้งนะครับที่เรามีการลงพื้นที่ไป นะครับจะมีเลขาของกองประกวดนั้นไปด้วยเสมอ เมื่อไปปุ๊บจะมีรายงานการประชุมฉบับเนี้ย ส่งไปให้กับทางผู้อำนวยการกองประกวดและ มีการรับทราบเรื่องของนโยบายเสมอว่าจังหวัดต้องการอะไร นะครับเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ในวันนี้เขาไปบอกกับคนอื่นว่า เขาไม่รับรู้เขาไม่อะไร แล้วก็ การที่ตัวแม็กเองเนี่ยเป็นมากกว่าสปอนเซอร์ จากเอกสารเกือบทุกอย่างด้วยเรารู้สึกว่าองค์กร ที่เราทำนางงามให้อยู่อะเป็นองค์กรที่เคยเป็นองค์กรที่สร้างชื่อให้เราแล้วเรารักองค์กรนี้มากเราโตมากับองค์กรนี้ในทุกมิติ ตลอดระยะเวลาตัว เอ็ก ท็อปท็อปเนี่ยคือมาที่นี่ทั้งหมด เราจึงเปิดโอกาสให้พวกเขามาใช้สถานที่มาใช้ที่อยู่ที่นี่เนี่ยทำเอกสาร แล้วอย่างเงี้ย ผมว่าความรู้สึกมันมากกว่าอีกนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เรามองเห็นแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ fair game ต่อการทำงาน ในมิติของคนทำงานที่เหนื่อย นะครับ
แล้วหลังจากนี้ในเรื่องของขบวนการกฎหมายเราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรคะ
จริงๆแล้วตรงนี้จะให้เป็นหน้าที่ของทางทนายความในในการดำเนินการเพราะว่าเอกสารมันเยอะมากครับพอเอกสารเยอะตอนนี้เราต้องมาแยกเป็นประเด็นแต่ละตัวแล้วแหละครับว่าประเด็นนี้เราสามารถใช้เอกสารนี้ควบคู่กับอะไรได้บ้างอันนี้สามารถควบคู่กับอะไรได้บ้างนะครับอยากให้เป็นทางทางกฎหมายดำเนินการอีกทีหนึ่งดีกว่า
ตอนนี้หลักๆของเราอะครับผมมันเพิ่งเขาเรียกว่ามันเป็นจุดสตาร์ทดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะว่าเอ่อมันเป็นจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นนะครับผมเราโชคดีแล้วกันเป็นความโชคดีในความโชคร้ายของเราที่มาเจอจุดบกพร่องในวันที่เราเริ่มฉะนั้นแล้วก็คือเราก็ขอถอยออกแต่เพียงเท่านี้
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ถ้าวันนี้นะครับก็อยากจะบอกบอกทางพี่ๆสื่อไปเลยว่าเรายังยินดีต้อนรับ นะครับสำหรับสมาชิกทุกกองประกวด นะครับเพราะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่การทำงานมากับกองประกวดไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศตลอดระยะเวลาสามปี นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสำหรับทุกๆที่นะครับ
แล้วก็อันเนี้ยครับเราจากที่เราได้ไปลงพื้นที่มานะครับผมล่าสุดเนี่ยก็คือเราลงไปพูดคุยกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องของเรามาเมื่อวานนี้นะครับเราต้องพูดเลยว่าเราได้รับใจนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนั้นเนี่ยมา อย่างมากมายมหาศาลจริงๆนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับผมเราเลยใช้พื้นที่ของเราแล้วกันในการที่จะ
เกินร้อย
publish ตรงนี้ออกไปว่าคุณเองคุณต้อง fair game กับเรา นะครับคุณต้อง fair game กับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราที่เขาให้ใจกับเรามา อย่า ใช้คำว่าอย่าเนรคุณแล้วกันเนาะ นะครับผมเพราะว่า บุญคุณก็ตามอะไรก็ตามแต่เนี่ยระลึกเอาไว้เยอะๆนะครับว่า ตอนนี้การกระทำของตัวเองนะครับมันเหมาะสมมันเหมาะควรแล้วหรือกับความเมตตาที่ทุกๆคนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนั้นเนี่ยเขามอบให้เรามา เมื่อวานเนี่ยครับพูดเลยเราได้ไปลงพื้นที่ที่นั่นมานะครับเราเพื่อลงไปแจ้งเรื่องเนี้ยให้กับ หน่วยงานเหล่านั้นทราบ สิ่งที่เราเกิดขึ้นไม่มีหน่วยงานเราไม่มีใครอิกนอเลยดีกว่าว่าเออเนี่ยเรากลัวแล้วนะเราจะไม่เอาทุกคนมีแต่บอกว่าไม่เป็นไรให้พวกเราเนี่ยมาจัดการตรงเนี้ยให้เรียบร้อยก่อน ทางนู้นเขาอ้าแขนพร้อมรับพวกเราเสมอ ไม่ว่าหลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเวทีอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นพวกเราลงไปทางนู้นยินดีต้อนรับแล้วอันนี้คือฝากไว้เลยว่าไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติพวกเราได้ดูแลอะไรบางอย่างหรือเราจะได้ลงไปทำงานในพื้นที่นั้นอีกครั้งไม่ว่าด้วยเวทีอะไรก็ตามแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าพูดได้พูดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยของดีในบ้านเรามันยังมีอีกเยอะนะครับแล้วจากที่เราลงไปลงพื้นที่ที่นั่นมาเนี่ยครับพื้นที่ที่นั่นเองเป็นจังหวัดที่เล็กจริงนะแต่มันสวยงามมันมีอะไรมากมายหลายอย่างที่ ยัง represent ได้นะครับ
จริงๆแล้วคุณก้องได้ได้พูดไปค่อนข้างเกือบครบทุกประเด็นแล้วล่ะครับเอ่อ แต่ตอนนี้คือแม็กว่า คำขอโทษอ่ะ มันช้าเกินไป นะครับผมก็ให้คำขอโทษเปลี่ยนเป็นตัวเงินดีกว่า น่าจะโอเคนะครับเพราะพวกเราจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ไปทำบุญแล้วก็ไปส่งเสริมภาพลักษณ์ในจังหวัดนั้นๆนะครับให้มันก่อประโยชน์มากที่สุดดีกว่านะครับ
แล้วสำหรับตัวก้องเองนะครับในฐานะที่วันนี้ก้องมานั่งตรงนี้ในนามของตัวแทนละกันนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้มา สิ่งหนึ่งที่ก้องอยากจะพูดฝากบอกไปนะครับให้ได้ทราบกันว่า คำขอโทษนะครับมันควรจะมาพร้อมกับความจริงใจและคำว่าสำนึก หากคุณไม่สำนึกครับคุณไม่ต้องพูดหรอกครับคำว่าขอโทษเพราะอย่างน้อยที่สุดคุณต้องทบทวนการกระทำของตัวคุณเองด้วยว่าคุณน่ะได้ทำอะไรลงไปแล้วคุณได้สร้างความเสียหายเหมาะสมแล้วหรือที่จะเป็นผู้ดูแลงานประกวดที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีเกียรติแห่งนี้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม นะครับสำหรับเราเนี่ยทุกๆเวทีประกวดมันมี value มันมีคุณค่ามันมีเกียรติในตัวของมันเองคุณ deserve พอไหมที่คุณจะ เขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นผู้ดูแลเอางี้ดีกว่า นะครับผมพิจารณาตัวเองเอาละกันนะครับจากการกระทำของตัวคุณเองแล้วส่วนในเรื่องของแง่ของทางกฎหมายในแง่ของการดำเนินการอื่นๆบอกได้เลยว่าเราดำเนินการแน่นอนครับและเราจะไม่ใจดีแล้วเราจะรับคำขอโทษของคุณนะครับเป็นเงินสดเท่านั้นครับอย่างที่คุณแม็กกี้ได้แจ้งไป
คุณมาร์ตินฝากอะไรไหมครับ
มีครับก็พูดหมดละ
แล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะครับผมจากหลายๆสื่อหลายๆแขนงหลายๆเพจนะครับที่วันนี้เมตตาเอ็นดูแล้วกันนะครับผมให้เกียรติพวกเราในการมาเป็นพื้นที่ให้เรานะครับได้พูดความในใจของเราไปเราได้เรียกร้องเนี่ยความเป็นธรรมคืนให้กับพวกเรานะครับผมยังไงก็ขอฝากแล้วกันนะครับสำหรับพวกเราทีมนี้ไว้ด้วยก็ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะครับผมพวกเราพร้อมที่จะเป็นคนช่วยผลักดันแล้วก็สนับสนุนนะครับผมให้ ความ ดีงามเกิดขึ้นแล้วกันนะครับหากคุณต้องการมุมมองอะไรใหม่ๆนะครับผมหรือต้องการมืออาชีพลงไปทำงานพวกเราพร้อมเสมอนะครับผมที่จะลงไปดูแลนะครับ